พระพุทธเจ้าเทศนาถึงสุดใจแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็สอนให้ศึกษาในกายสอนให้ศึกษาในใจนี้เอง เพราะกายนี้นะเป็นเออเป็นธรรมใจก็เป็นใจนี้ก็เป็นธรรม ถ้าหากว่าเราไม่ศึกษากายของเรานี้ละ จะเป็นข้าศึกแก่เรานี่เรียกว่ากลายเป็นอกุศลธรรมขึ้นมา ใจของเราถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาให้แจ่มแจ้งใจของเราก็เป็นข้าศึกแก่เรากลายเป็นอกุศลธรรมขึ้นมา ถ้าหากว่าเราศึกษาเรื่องเรื่องของกายกายของเราก็เป็นกุศลธรรมใจของเราก็เป็นกุศลธรรมกุศลธรรมก็หมายถึงว่าเป็นธรรมที่นำออกนำออกจากกองทุกข์กองทุกข์คือกองอะไรก็คือกองกองร่างกายอันนี้กองทุกข์ก็คือกองความเกิดก็คือกองความแก่ก็คือกองกองความตายก็คือร่างกายเราเราคือกองร่างกายอันนี้เองเป็นกองทุกข์นี่ในเมื่อศึกษาให้แจ่มแจ้งแล้วปล่อยวางกองทุกข์อันนี้ปล่อยวางได้แล้วก็ไม่ต้องมาเป็นเจ้าของไม่กองทุกข์อันนี้อีกต่อไป นี่นี่จึงจึงว่าธรรมะมีอยู่ทั่วไป อยู่ที่ไหนธรรมะมีทั้งนั้น นี่ให้พากันสนใจให้พากันศึกษาให้แจ่มแจ้งธรรมะไม่ใช่มีอยู่กับวัดธรรมะไม่ใช่มีอยู่กับตำราธรรมะไม่ใช่อยู่กับพระพุทธเจ้าธรรมะมีอยู่ในเรานี่เองแต่การศึกษาธรรมะของเราให้แจ่มแจ้งอันนี้เราต้องอาศัยหลักการที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเทศนาไว้แล้วเรียกว่าศาสนา ศาสนาแปลว่าคำสอนสอนอะไรเล่าก็สอนสอนคนพระศาสนาแปลว่าคำสอนสอนคนศาสนาสอนเรานี่เพราะเราเป็นคนนี่ถ้าหากว่าเราไม่สอนเรานี่นี่แหละเรานี่แหละจะกลายเป็นข้าศึกแก่เรานี่ถ้าหากว่าเราสอนเราเราศึกษาเราให้แจ่มแจ้งแล้วเราเรานี่จะไม่เป็นข้าศึกแก่เราเลยคำว่าเราเรานี้จะกลายเป็นธรรมะให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่เราอีกทีหนึ่งถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาให้แจ่มแจ้งธรรมะที่มีอยู่ในเรานี่แหละจะสร้างความร้อนรนให้แก่เรา นี่ ไม่มีอะไรที่จะสร้างความร้อนรนให้แก่เราก็หมายถึงเรานี่นะจะเป็นผู้สร้าง กองดินกองน้ำกองลมกองไฟกองกายความเกิดความแก่ความตายอันนี้ล่ะเป็นผู้ที่จะสร้างความร้อนรนให้แก่ใจ นี่ถ้าหากว่าเราศึกษาแจ่มแจ้งในกองเกิดกองแก่กองตายกองดินกองน้ำกองลมกองไฟนี่แล้วกองนี้กลายเป็นกองธรรม กลายเป็นกอกอไอกองธรรมะให้ความร่มเย็นเป็นสุขให้ความรื่นเริงเพลิดเพลินสว่างไสวผ่องใสแก่จิตใจของเราธรรมะมีแต่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ใจอย่างเดียว จึงให้พากัน ทำให้แก่ให้ทำให้แจ่มแจ้งในกองเกิดกองตายในกองคนกองสัตว์นี้ให้เป็นกองธรรมขึ้นมาในเมื่อเป็นกองธรรมะขึ้นมาแล้วใจของเราจะรับความร่มเย็นเป็นสุขอันเกิดจากกองเกิดกองแก่กองตายหรือกองธรรมะอันนี้ ถ้าหากว่าเราได้ศึกษาให้แจ่มแจ้งกองธรรมะอันนี้ กลายเป็นกองฟืนกองไฟ เพราะราคะเกิดก็เกิดในร่างกายอันนี้โทสะเกิดก็เกิดในร่างกายอันนี้แม้แต่โมหะเกิดก็อาศัยร่างกายอันนี้เราเป็นเหตุนี่มันลุ่มหลงมัวเมา ในเมื่อเราศึกษาแจ่มแจ้งแล้วโมหะไม่มีมันจะมีอย่างไร ก็เหมือนกับใครเขาว่าความสว่างอย่างนี้นะนี่ตาของเรา ดีเรามองเห็นหมดในเมื่อตาของเรามองมองเห็นหมดแล้วเราก็รู้ว่ามีอะไรอะไรเป็นอะไรถ้าการความมืดนี่ตาเราดีขนาดไหนเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นี่ นี่นั่นไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ก็เรียกว่ามันหลง ไม่รู้จักของควรไม่ควรไม่รู้จักของดีของไม่ดีไม่รู้จักของที่เป็นโทษไม่รู้จักของที่เป็นประโยชน์เนื่องจากว่าตามันมืดถ้าตามันสว่างแล้วของดีก็รู้ของไม่ดีก็รู้ของที่อ่าเป็นประโยชน์ก็รู้ของที่ไม่เป็นประโยชน์ก็เนี่ยก็รู้ของที่เป็นโทษก็รู้ของที่เป็นคุณก็รู้ของที่ควรละก็รู้ของควรที่ควรปฏิบัติให้ยิ่งก็รู้นี่ มันรู้หมดถ้าหากว่าตาของเราสว่าง จึงว่าวันนี้สมมุติกันว่าเป็นวันมาฆบูชา ตามระเบียบที่โบราณอาจารย์ท่านพากายกันปฏิบัติมาให้มีการ พิธีบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ให้มีการบูชา ให้พระพุทธเจ้าให้มีการบูชาคุณพระธรรมให้มีการบูชาคุณพระสงฆ์ เพราะวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้า แสดงองค์โอวาทปฏิโมกข์ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดง ไว้ในโอวาทปฏิโมกข์และเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประชุมประชุมสงฆ์ สงฆ์ที่มีมาประชุมใน วันในมาฆบูชานี้ นี่ล้วนแล้วแต่เป็นพระพระอรหันต์ทั้งนั้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ล้วนแล้วแต่เป็นพระพระอรหันต์มากันโดยมากันโดยไม่มีการนัดการหมาย มาประชุมในสำนักพระพุทธเจ้านี่ พระพุทธเจ้าก็ถือโอกาสเป็นมงคลนี้ แสดงโอวาทปาติโมกข์ การที่พระสงฆ์สาวกพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ที่เป็นเอหิภิกขุล้วนแล้วแต่บวชจากพระพุทธเจ้านี่ มาประชุมกันครั้งเดียวเท่านั้นจึงวันนี้จึงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าก็ประชุมอยู่นี่พระสงฆ์ก็ประชุมอยู่แล้วก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมะเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมนั้น รวมทั้งพระพุทธเจ้ารวมทั้งพระธรรมรวมทั้งพระสงฆ์รวมกันในขณะเดียวในขณะที่มีการประชุมพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นั้นนี่ ในวันมาฆบูชานี้จึงว่าวันนี้จึงเป็นวันที่อัศจรรย์เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ในมาถึงวันนี้เราจึงพากันมารวมกันและก็ทำพิธีบูชาคุณพระพุทธเจ้าบูชาคุณของพระธรรมบูชาคุณของพระสงฆ์ ขอทานทำไมเราจึงต้องบูชากันเพราะคุณพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐในเมื่อเราบูชาแล้วเราจะรับความร่มเย็นเป็นสุขนี่พระคุณพระธรรมก็เป็นธรรมชาติที่ประเสริฐในเมื่อเราก็มีการระลึกถึงมีการบูชามีการนอบน้อมใจกราบไหว้เราก็รับความร่มเย็นเป็นสุขนี่คุณพระสงฆ์ก็เป็นพระคุณอันประเสริฐในเมื่อเรามีการน้อมระลึกถึงและมีการบูชาเราก็ ควายจะรับความร่มเย็นเป็นสุขอันเกิดจากการบูชาและอันเกิดจากการน้อมระลึกถึงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นอามิสบูชาล้วนแล้วแต่เป็นข้อปฏิบัติบูชาสำเร็จเป็นบุญเป็นกุศลนำความสุขความเจริญให้เกิดให้มือมีขึ้นแก่เรา และการที่ตายพากันมาระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณพระธรรมระลึกถึงถึงคุณพระสงฆ์นี่เป็นการที่เรียกว่าทำให้เรานี่นี่นี่มีโอกาสที่จะเข้าถึงคุณพระพุทธเจ้ามีโอกาสที่จะเข้าถึงคุณพระธรรมมีโอกาสที่จะเข้าถึงคุณพระสงฆ์คำว่าอุบาสกคำว่าอุบาสิกานี่คำว่านักบวชก็เป็นผู้ที่มีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นสรณะเป็นที่พึ่งนั่นเองนี่การเข้าถึงสรณะการเข้าถึงที่พึ่งการเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เข้าถึงหลายอย่างหลายระดับเข้าถึงอย่าง เนี่ยใหญ่อย่างหยาบก็หมายถึงว่าการกล่าวปฏิญาณโจตนว่าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นการเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แต่ว่าอย่างหยาบการเข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าการเข้าถึงคุณพระธรรมการเข้าถึงคุณพระสงฆ์ในท่ามกลางในก็หมายถึงว่าใจของเราเข้าถึงพุทโธ ใจของเราเข้าถึงใจใจของเราเข้าถึงใจใจของเราเข้าถึงความรู้ความรู้อันนี้เป็นดวงธรรมดวงธรรมนี้มีสติสัมปชัญญะรอบคอบสติสัมปชัญญะรอบคอบอันรอบคอบอันนี้เป็นคุณของพระสงฆ์คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็รวมอยู่ในใจของเราใจของเราที่สมบูรณ์โดยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้เรามีข้อปฏิบัติมีการได้ขัดเกลาด้วยสติด้วยปัญญาที่แยบคายนี่ความมืด หรือว่าอาสวะที่พอกพูนอยู่ในจิตในใจที่เป็นส่วนลึกหมดสิ้นหลุดหลดลอยหลุดลอยไปด้วยสติด้วยปัญญาที่แยบคายใจของเราก็เป็นพุทโธที่บริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมาเป็นผู้ที่เข้าถึงแก่นเข้าถึงแก่นเข้าถึงธรรมเข้าถึงพุทโธที่เป็นแก่นเข้าถึงธัมโมที่เป็นแก่นเข้าถึงพระสังโฆที่เป็นแก่นนี่การเข้าถึงสรณะมีอยู่หนึ่งสองสามระดับ นี่เดี๋ยวนี้เราเข้าถึงสรณะในอยู่ในระดับใด นี่เราหรือว่าเรายังไม่เข้าถึงสรณะเลยเดี๋ยวนี้คนชอบถือสรณะ หลายหลายอย่างเพราะว่าชอบคิดกันว่าหลายหลายอย่างช่วยกันมันดีแต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นแต่ทำไมจึงไม่เป็นอย่างนั้นถ้าหากว่ามันหลายหลายอย่างละมันเกิดความสับสน ถ้าหากว่ามีอย่างเดียวมันไม่สับสนอะไรมันมีที่จะแน่วแน่มันมีที่แต่ที่จะแน่วแน่มีแต่ที่จะแน่วแน่เป็นหนึ่งถ้าหากว่ามันหลายอย่างแล้วมันจะเป็นหนึ่งไม่ได้มันอันนี้เราก็อย่างอันโน้นอันโน้นเองอันนั้นนี่มันมันชอบมีปัญหาพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้เอาอย่างเดียวคือพระพุทธเจ้าเอาอย่างเดียวคือพระธรรมเอาอย่างเดียวคือพระสงฆ์ทั้งสามอย่างนี้ก็รวมกันเป็นอันเดียวนั่นเองต่างกันแต่คำพูดเท่านั้นอันนี้ให้เอาเป็นสนะเป็นที่พึ่งอย่าไปเอาหลายอย่างมันเป็นความโลภ แล้วชอบเกิดสับสนชอบมีปัญหาไม่สามารถที่จะผ่านเคยจุดที่เจอภายกายจุดที่สับสนและไม่สามารถที่จะผ่านปัญหาเข้ามาหาจุดที่เรียกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวคือความสงบไม่ได้ ไปนี่ให้พากันเตรียมเนื้อเตรียมตัว นี่พากัน เตรียมเครื่องสักการะบูชา มีจุดเทียนจุดธูปที่มีอยู่ที่เตรียมไว้ การเวลาขณะที่จุดเทียนจุดธูปนั้น นี่ ก็ตั้งใจให้มีทำใจให้มีสติให้มีการสำรวมสำรวมจิตสำรวมใจของเราไว้ การกระทำที่เป็นบุญเป็นกุศล ต้องมีการสำรวมใจ มีความสำรวมใจมากเท่าไหร่ยิ่งสำเร็จเป็นบุญเป็นกุศลมากเท่านั้น แต่หากว่าไม่มีการสำรวมใจมีแต่การปล่อยใจ บุญกุศลนี่ยากที่จะเกิดขึ้น แต่แล้วทีนี้มันหลังจากจุดเทียนจุดธูปเรียบร้อยแล้ว ก็ให้พากันตั้งใจเดิน เดินเวียนเทียน เราคิดว่าเดินจงกรม พระพุทธเจ้าท่านเดินจงกรม พระอรหันตสาวกพระเลสาวกทั้งหลายท่านก็เดินจงกรม เรานี่เป็นผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้า เป็นศาสดาหมายถึงผู้นำทาง พระสาวกก็เป็นผู้ที่เดินไปก่อนเราเราก็เดินตามทางที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเดินพระสาวกท่านเดินไปก่อนแล้วโดยวิธีการเดินจงกรมเดินจงกรมให้ว่าให้มีสติไม่ให้ลืมสติไม่ให้ลืมตัว และก็ให้นึกพุทโธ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  นี่ ตามในประจำไว้ไม่ให้ลืมพุทโธให้มีสติในขณะที่เราเดินไป ให้มีพุทโธ มีสติทุกและบริกรรมพุทโธไปทุกก้าวเท้าที่เท้าของเราก้าวไป แต่ไม่ต้องกังวลว่าจะไอ้ตรงกับขนาดก้าวหรือไม่ถึงจะไม่ตรงกันก็ไม่เสียหายอะไร การนึกถึงพุทโธไม่ต้องมีเครื่องหมายนึกได้เป็นประจำและสำเร็จเป็นบุญเป็นกุศลแก่ใจของเราทั้งนั้น จึงว่าเดินเวียนเทียนเราก็ถือว่าเป็นดาสการเดินจงกรม เดินนานเดินมากเท่าไรยิ่งได้บุญมากเท่านั้นขณะเดินเวียนเทียนบางทีใจสงบก็มี ใจสงบนี่เวลาเดินไปมันเหมือนกับลอยไปนี่ เดินไปเหมือนกับลอยไปนี่มันเบา ใครนี่เท้าขาขวาขาก้าวขาไอ้เท้าสาวไอ้ขวาไอ้ซ้ายไอ้ก้าวไปทั้งไอ้เจ้าขาไอ้ขาซ้ายขาขวาก็ช่างมันก็เหมือนกับไม่ได้ก้าวมันไปลอยแต่มันหักเดินไปนั่นละ ใจของเราก็ใส สบายอยู่ภายในจิตในใจ การเวียนเทียนเป็นการทำคิดว่าเป็นการเดินจงกรม และทีนี้ก็ทำให้ใจของเราสงบเป็นองค์สมาธิได้ใจของเราสงบเป็นองค์สมาธิได้บุญมากเพราะบุญก็คือความสุขในเมื่อใจของเราสงบเป็นสมาธิแล้วมีความสงบมีความสุขมีความสบายมาก จึงว่าให้พากันตั้งอกตั้งใจทำด้วยความเคารพให้มีความสำรวมในการกระทำให้มากเพราะปีหนึ่งมีวันมาฆบูชาครั้งเดียว และเราเรานี้โอกาสที่จะมารวมกันเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมพระสงฆ์เป็นการตามระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เป็นการรวมกันเป็นกลุ่มรวมกันเป็นหมู่เดินจงกรมยาวกันอย่างนี้มีโอกาสที่หาได้ยากในเมื่อมีโอกาสแล้วให้พากันตั้งอกตั้งใจทำให้เป็นประโยชน์เกิดขึ้นมากๆจึงจะได้คุ้มค่าเพราะปีหนึ่งมีครั้งเดียว
แต่ก่อนเคยไป อยู่กับพวกโศกพวกงาน เดินไปในป่า มีแต่มีแต่น้ำตำ เขาก็บอกว่าหลวงพ่อจะใส่รองเท้าไหม ถ้าว่าใส่รองเท้าแล้วสิตีนมันบาง เขาว่าเขาไม่ใส่รองเท้าเลยสบายเดินไปไหนเงินสบายมันหนาเขาว่า เออ แล้วก็น้ำไม่ตำเขาจริงๆนะเขาเดินไปไหนมาไหนไม่เห็นน้ำตำเขา เราใส่รองเท้าก็ใส่แล้วระมัดระวังขนาดไหนน้ำมันก็ยังตาม นี่ก็เหมือนกันเดินไปตามก้อนกรวดก้อนหิน ถ้าหากว่าเดินชินเสียไม่อย่าไปใส่รองเท้า ไม่เจ็บถ้าหากว่าไม่เป็น ไม่ได้ใส่รองเท้าไม่ชิน เหยียบตรงไหนมันก็มีแต่เจ็บปกปกแป๊บปกแป๊บไปหมดนี่ก็ย่องขย่งเขาย่องขย่ง มาคิดถึง พระสงฆ์แต่ก่อนเนี่ย บางองค์ท่านเดินจงกรมจนกระทั่งเท้าแตกเท้าแตกเดินไม่ไหวท่านก็ไม่เลิกนะ ท่านก็ยัง ท่านก็ยังคลานไปการเดินจงกรมของท่าน เราไม่ได้เจ็บเท้าก็ยังไม่อยากให้เจ็บ ไม่อยากให้มันเจ็บแม้แต่น้อย สมัยก่อนเดินบิณฑบาตทางบรรณาที่นวลหนึ่งมันหินเยอะ มีแต่ลูกลาง บางองค์นี่ ไม่เคยถอดรองเท้าเดินเลย เดี๋ยวดูแล้วน่าสงสารขย่องขย่งขย่องขย่ง เหยียบตรงไหนก็มีแต่ก้อนกรวดก้อนหินมันเจ็บ จนกระทั่งเท้านี่บวม พองในที่สุดก็ลอกขนาดนั้นล่ะ เท้าบวมเท้าพอง บางทีกลับมาถึงนี้ต้องตอนเย็นๆมันปวดร้อนมัน จะต้องเอาน้ำมันทา ถอนพิษร้อน ท่านเดินกันเป็นประจำประจำไม่เห็นเป็นอะไร ความไม่เคย ความไม่ชิน หัดให้เคย ฝึกหัดให้เคยฝึกหัดให้ชินเนี่ย มันก็พอทนเจ็บมันก็พอสู้ถ้าหากว่าจะไม่ไม่เจ็บเลยไม่ได้ก็เพราะคนมันยังไม่ทันตาย คนมันยังเป็นอยู่มันก็ต้องเจ็บ ร้อนก็ต้องร้อนหนาวก็ต้องหนาว เจ็บก็ต้องเจ็บ ของคนมันมีหัวใจ คนไม่มีหัวใจคนตายแล้ว มีแต่ความเจ็บเคยอดทนกับความเจ็บความปวดมาแล้ว มันก็เป็นธรรมดา จะไม่ให้เจ็บเลยไม่ได้
นกหนูก็ทำตามกำลังของนกของหนู คนก็ทำตามกำลังของคน นกหนู ก็ความสามารถของนกของหนูก็ไม่เหมือนกัน ความสามารถของคน ก็ไม่เสมอกันเหมือนกัน การทำเรือนทำรัง ของคน จึงออกมาในลักษณะที่เรียกว่าแตกต่างกัน เครื่องใช้ไม้สอยก็เหมือนกัน มันก็ ต่างกันตามกำลัง ของคนที่จะแสวงหาได้ กำลังของแต่ละคนแต่ละคนนี่มาจากไหน ทั้งทั้งที่เป็นคนเหมือนกันพ่อแม่คนเดียวกันโรงผลิตโรงปั๊มอันเดียวกัน แต่ว่าความสามารถไม่เหมือนไม่เสมอกัน ท่านจึงบอกว่าอันนี้ล่ะบุญสร้าง ใครสร้างมาระดับไหนสร้างมาแค่ไหน ก็มีความสามารถในการที่จะสร้างสรรค์เจ้าของได้เท่าที่เจ้าของสร้างมา คนที่สร้างมาน้อย บางทีจะหาใส่ปากของเจ้าของน้อยๆบางทีมันก็ยัง พอบ้างขาดบ้าง นี่ และจะเรียกว่า ทำบุญไม่เป็นบุญทำบาปไม่เป็นบาปได้อย่างไร ทำบุญต้องเป็นบุญทำบาปต้องเป็นบาป พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ชัดตามความเป็นจริงรู้ชัดเห็นชัดตามความเป็นอย่างนี้ จึงเอาความจริงอันนี้ละเห็นชัดตามความเป็นจริงเอาความจริงนี้ละ เอามาเอามาพูด ให้บรรดา พวกเราตาบอดหูหนวกนี่ได้ยินกันเรียกว่าพระธรรมเทศนา คนตาบอดหูบอดทางคนตาบอดหูหนวกบางทีใครพูดอะไรมันก็ไม่ไปเชื่อ ก็จะมันจะให้มันเชื่อได้ง่ายๆได้อย่างไรก็เพราะมันไม่เห็น แต่คนตาบอดหูหนวกนี่ ชอบ ชอบเชื่อเจ้าของ เพราะผู้ที่สอนเจ้าของมีอยู่ ผู้ที่สอนเจ้าของก็คือกิเลสเจ้าของและกิเลสนั่นแหละมันทำให้บอดให้หนวกอยู่แล้วแล้วมันก็จูงไป จูงไปทางไหน ทางไหนที่จะเป็นไปเพื่อสร้างปัญหา มันจูงไปทางนั้น ทางไหนที่จะเป็นก้าวทางการแก้ปัญหาเพื่อความปลอดภัยมันปิดมันกั้น ทางไหนที่จะสร้างปัญหา มันหักจูงไปจูงไปเพราะปัญหามันเอาปัญหาอันนี้ล่ะผูกคนผูกสัตว์ให้ พอใจในของเกิดของตายพอใจในร่างกายที่เป็นของของตายอยู่และไม่มีโอกาสที่จะ พ้นจากของตายอันนี้ไปได้เพราะมันเอา ปัญหามาผูกไว้ บรรดาเราเรานี่เป็นนักแก้ปัญหาหรือเป็นนักสร้างปัญหา นักแก้ปัญหาพระพุทธเจ้าท่านให้มีความสันโดษ สันโดษคืออยู่ในกรอบของศีลธรรม แต่ให้ขยันขันแข็งตามหน้าที่ที่ชอบทำถ้าหากว่าไม่สันโดษไม่อยู่ในกรอบของศีลธรรมการประกอบการทำไม่ยึดหลักความเอ้ยไม่ยึดหลักความชอบธรรมศีลธรรมเป็นหลักดำเนินนั่นคือเป็นผู้นักสร้างปัญหา ถ้าหากว่าอยู่ในระหว่างที่กำลังมัวเมามากปัญหาที่สร้างนั้นยังมองไม่เห็นโทษชัด ถ้าหากว่า สร้างเมาสักหน่อยหนึ่งปัญหาที่สร้างปัญหาที่สร้างนั้นจะทับถมเข้ามาทับถมเข้ามาในที่สุดแม้แต่เวลาจะตายก็ตายอย่างเป็นทุกข์ จึงว่านักสร้างปัญหาต้องระมัดระวังถ้าหากว่าควรพากันแก้ไขเจ้าของถ้าหากว่าไม่พากันแก้ไขเจ้าของแล้วจะ แม้แต่เวลาตายก็ตายอย่างเป็นทุกข์ เราต้องการที่จะเป็นคนอยู่ก็อยู่อย่างปลอดภัยไม่มีปัญหาเข้ามาทับถม แม้เวลาจะตายก็ตายอย่างหลับตาตายไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวายอะไรมา อะไร มาทับถมจิตใจนี่ ก็พากันปรับปรุงแก้ไขเจ้าของให้เป็นนักแก้ปัญหานักสร้างปัญหาให้เลิก แล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยคลี่คลายค่อยคลี่คลายในที่สุดก็หลับตาตายอย่างที่พระพุทธเจ้า นี่ และพระสาวกของพระพุทธเจ้าและผู้อุบาสกอุบาสิกาผู้ที่เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านตายกัน เกิดมาในโลกอันนี้คำว่าความตายความตายไม่มีสักรายที่จะไม่ไปถึงจุดนั้นจะต้องตายด้วยกันทุกคนทีเดียว พระพุทธเจ้าท่านจึงให้เตรียมตัวเตรียมใจอยู่เสมอให้เตรียมตัวเตรียมใจผู้นั้นเรียกว่าเป็นคนที่โชคดี คนไหนไม่ยอมเตรียมตัวเตรียมใจคนนั้นจะเป็นที่โชคโชคร้ายและโชคร้ายตลอดกาล การเกิดต่อไปการตายต่อไปการเกิดการตายต่อไปผลของความประมาทของเจ้าของผลของการนัก เป็นนักสร้างปัญหาของเจ้าของคือเป็นคนประมาทนี่แหละจะทำลายเจ้าของ และจะเป็นผู้ที่มีปัญหาตลอดกาล การเกิดการตายของเราเราท่านท่านไม่ใช่มีเพียงเท่านี้ มีมาผ่านมา ที่แล้วแล้วมาพระพุทธเจ้าส่องญาณ ญาณของพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ส่องไปขนาดไหนไม่สุดเต็ม ไม่รู้ว่าการเกิดการตายนี่มันมีมาจากไหนมันมียาวเท่าไหร่ ส่องไปเท่าไหร่เล็งญาณไปเท่าไหร่ไม่สุดสักที แล้วการข้างหน้าของเราเราท่านท่านก็ส่องไม่สุดเหมือนกัน จึงว่าเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์เป็นผู้ที่หมดปัญหาเป็นผู้ที่ ไม่มีปัญหาให้ลกรุงรังทับถมจิตใจจะต้องพากันยึดหลักอันนั้นหลักอันนั้นก็คือหลักของศีลธรรม จะมีสติปัญญา ว่าไอ้สักขนาดไหนเพียงไรก็ช่างถ้าหากว่าไม่ยึดหลักศีลธรรมแล้วการมีสติปัญญา